สวัสดีค่ะ วันนี้กวางก็จะพามาดูภายนอกและภายในรอบๆรถตัว Civic เอฟ ซี ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เป็นตัว E นะคะพี่ๆ เป็นปี สองพันสิบแปด อื้อหือ สภาพก็คือสวยมากๆเลยค่ะ ลองดูรอบๆคันนะคะ อ่า เดี๋ยวยังไงกวางจะพาไปดูภายในกันนะคะพี่ๆ อ่า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน อ่ะ เจ็ดหมื่นหกพัน ก็ได้เนาะ อ่า พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยมากเลย ภายในไม่โทรมเลยนะคะ มาพร้อมกับเบาะหนัง สวย รถสวยมากๆเลยค่ะ ภายในกว้างขวางออกมาแนวสปอร์ต คือดีมากๆเลย ส่วนในส่วนของที่เก็บของก็คือกว้างมากๆเลย สามารถลงไปนอนได้เลยนะคะ ยางอะไหล่มีอุปกรณ์มาครบเลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของ พี่ๆคนไหนอยากจะนัดดูรถ หรือจะเข้ามาทดลองขับ สามารถโทรหากวางหรือแอดไลน์มาได้เลยนะ